โอเคฮะ เหยียบแขนคือเก่าโดยหนึ่งสอง อีกวันหนึ่งแล้วเบิ่งกล้องคือเก่าโดยหนึ่งสอง เดี๋ยวเด้อไงเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาใหม่ได้หนึ่งสอง อ่าเรียบร้อย เอาเชิญคู่ต่อไปจะมามัดบ่บ่ได้ ถ่ายประตู เอาคนละข้างเลยเจ้าอ่าสองไอ้น้องคนละข้างเลยเลย อ่า เจ้าเบิ่งกล้องเด้อเลย น้ำข้าวเลย อ่า หนึ่งสองรับตาได้หนึ่งสอง อ่า ไปได้แล้วเนาะเมื่อเราพอมีนี่ แล้วพอมีพอมีเอาขึ้นเลย แม่ไม่ไม่ไม่ป้าไม่ป้า ไปเนี่ย
เอา เอามอบพระควรวันพระพินามาบาดนี้นะ เออมอบพระควร ทานฝ่ายมอบไปนะกะดูพระควรไป เออมันแต่งกันนะมอบ ผู้ใดเป็นผู้ดูพระควรกันขึ้นไป เออตามภาพตามคนนี้ได้เด้อ เพิ่นมอบให้ไปดูพระควรขึ้นไปเนาะ เอานางลุกพินาเข้ามาอีกเออ มอบพระควรเอาเข้ามาหลายๆคนในไปตู้ไปนาย เออผู้เสือขาวเข้ามา เออ มอบควรให้ก่อนนี่ อาโจโจโจพระควรกันเด้อ โจโจกัน เจ้าสาว โจพระควรบอกพระควรก่อนเด้อ
ใส่คอรุดใส่คอรุด
ก็รู้ เออเอาสาธุสาธุสาธุมือนี้เป็นมือสันเป็นโชคมือเป็นของเจ้าดีทั้งคนผู้ขอพรจะได้บาสีพรควรให้แก่ผู้สั่งของพ่อใหม่ระวังตะวันสี ทั้งทุกประภาเนาะในสถานที่เกิดสร้างแห่งนี้ เออฉะนั้นคนผู้ขอพรก็ได้บาสีสุขควรในพรควรในผู้สั่งของพ่อใหม่คือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้ว ในนี้เราคนผู้ขอพรจะได้มอบพระพระควรนี่เนาะให้ท่านผู้สั่งของพ่อใหม่ เออเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าของเป็นสิริมงคลมหามงคลให้แก่พ่อแก่แม่เป็นสิริมงคลให้แก่ญาติพี่น้องที่ได้มาร่วมเป็นสิริมงคลมหามงคลให้แก่เฮือนแก่สร้างบ้านอยู่ฉะนั้นจึงให้เจ้าแม่ธรณีเจ้าถิ่นเจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าเฮือนจงได้ปกปักรักษาจงปล่อยได้ความไข่ปล่อยมีปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมรักสมปรารถนาปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมรังมโนวังอันมาปุยภายสั่งอย่าจุเวินมาใกล้ขอให้เงินทองล้นเป็นคนในโลกพวงคุณโชคคอยเว้นเวงห้าใหญ่มี บุญกุศลส่วนนี้ขอให้เป็นสัตว์แก้วพอทองห้องนำขอให้เจ้าสุขสมหวังลองมโนนึกไว้ใจตั้งปรารถนาให้เจ้ายืนยาวมั่นพันปีถึงเข้าตัวสิวังปรารถนาสิ่งไหนก็ขอให้เจ้าได้สมรับดังประสงค์ฝูงชนมารอย่าได้มาบังเบียดโอ้ยพยาธิง่ายโลกีเป็นหักไก่ท่านจะมาหอดหองเพื่อนซานหมดเจ้าจูให้เจ้าอยู่กับได้คำแก้วทุกประการขอให้ผู้สร้างครอบครัวใหม่ในมื้อนี้จงมีอายุวันโนสุขังพลังสาธุ อ่าเด็ดเนาะบัดนี้เนาะเอามอดไฟเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวมอดไฟเทียนเทียนเทียนมาขวดนะ เออแต่งผู้ใดสิเป็นผู้โจกมาขวนเศร้าลงออกคือว่าเพิ่นใส่ผู้ใด เนาะเออเอาผู้แข็งแรง เออผู้แข็งแรงเออ คือว่าพระเจ้าผู้เดียวเมียเดียวโตขึ้นก็ได้เนาะ
ผู้เคยผู้เคยมานะ
ได้แล้วโอเคมา ผู้เดียวขึ้นได้อยู่แล้ว
เอาผ้าผ้าเอาถุงมาดู ผ้าเอาถุงผ้าเงาผู้ใดผ้าถุงเงินผ้าเงาเออพี่อาจถือขัน ขันนั่นกระจู้บ่ขันนั่น ขันเงินบาทนะ
เอาใส่ถุงกระเป๋าให้คนเลยใช่มันเบิด
เอาใส่ถุงก็ได้เออ
ขออันจูงให้จูงเคยได้แก้ไหม ที่ เคยขึ้นห้อง
ตัวนั้นก็คืนว่าทึกหมดแล้ว
มีคนเมียแล้วไม่ช่วย
เออ เขาบริหารแบบ มีแต่ที่ เดี๋ยวถือไปแล้วเยอะหรอก ไม่ค่อย ไปยาวไปที่นี่แม่ขอแขนกันแม่
จูงขึ้นเรือแล้วกัน
ขอแขนกัน เออพักก่อนพัก โจ้โมเต้โอ้โหนะ เอาพักก่อนตรงนี้มันจะปีนนะ
โดยฟังเลย
สองคนนี้จับอยู่แล้วเนี่ย อายุก็เขาจับได้อยู่เลย
เราตัวโอ้ตัวโอ้
จับใส่ได้ ก้มไหม จูงบนทำอะไร เจ้าจะยกสูงไหม สูง
ไปไป ผู้ผู้ที่สอง
เป็นหมู่เจ้า วอกมือวอกวอก เจ อย่าไปยังดู
เออได้แล้วเจ้าน่ะ เอากราบลูกสามเดือน
เอาเอามาลูกขอบใจเด้อแม่ป้าเอาคือมาสิไปก่อนไปใส่ไทยลูกไทยหอยก่อน
ได้เป็นเจ้าภาพ
เอาจู
แขกซอยเขา
ไปดองอีกโดยโอ้ถ่ายรูปแล้วหวานได้ถ่ายรูปถ่าย
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาพุทธวันตุ ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห รัตนตยัง ศีลสานามามิ ผู้ขาทั้งสอง ได้แต่งงานกันแล้ว จึงขอบูชา ขอสมมาเตียงนอน บอนอยู่บอนนอน นอนกลางคืน ก็ฝันดีมิโซ นอนกลางเห็น เพาะกระบอยเห็น เห็นกระบอยมาไกล มีแต่ได้ครับใด
จงไหม
มีแต่ดี
บ่สองคนนี้แหละสองคนนี้ได้แล้ว
ปรารถนาสิ่งไหน
จงจง
ขอให้ผู้ขาทั้งสอง
คนละขา
ได้สมรักสมปรารถนา ทุกประการ
โดยโดยได้แล้ว
สาธุ
ยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวหากว่ามัน
บ่เป็นหยัง
เมียสมมา
บ่มี
นางหันเถอะ
เอาพวกเจ้าทายคนบอกคน
สาธุ
เอากระเจ้าก่อน
เจ้า ขอแต่งขันหา สา เทวาสมมา ผู้เป็นผัว ในอดีตผ่านมา จนฮอดปัจจุบัน ที่เมีย ได้ล่วงได้เกิน ด้วยวาจา ด้วยใจ ด้วยกายก็ดี สำนึกได้ก็ดี สำนึกบ่ได้ก็ดี ขอให้อาย อายบัญชี จงอโหสิกรรม ให้เมียได้ถอน สาธุ เอาเว้าวันนี้เจ้าเอาจากใจได้บัดนี้
ขออนุญาตภาพหนึ่งเจ้าสาวกราบลง
เออกราบลงเออกราบลง
ประวัติศาสตร์
กราบลงเออ
อย่าพูดอย่าพูดจะบอกเอ้ย
เสร็จแล้วคักแล้วเอาเว้าเจ้าน่ะเว้าจากใจจริงเลย
ขออโหสิกรรมนั่นแหละ
เออ
อันได้ผิดไปแม่นไปแล้ว
เออ
ขอให้อโหสิกรรมไปด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็คือกันต่อไปได้ผิดได้แม่นก็คอยปรึกษาหารือกันไปแหละต่อไปเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเอา
สาธุเออเอาเอาเอาไว้ให้บ่พักผ่อนน่ะ
เอาไปหัวเตียงเอาไปหัวเตียงย้ายย้ายหูมันออกก่อนหูมันเอามาไว้นี่ก่อนก็ได้
เออเอาไม่ได้บ่บอกว่าอยากถ่ายรูปถ่ายหยังอ่ะเนาะ
แม่เอาพักผ่อนพักผ่อนหน่อยพักผ่อนพักผ่อน
พักผ่อนไว้หัวเตียงอันน้องน้องใส่เอาวางไว้เดี๋ยวยกยกตัวนี้แล้วน้องพิงเอาอันนี้มาวางไว้นี่
พลังเดียวอุ้มมือเดียวได้บ่
ค่อยเดียว
มันพ้องกันยังยกยกเลย
ว่าคนมาเจ้าอะไรว่าอยากถ่ายรูปอยากเห็นนี่
เออเล็กด้วยนิดนิด
ไปดึงขึ้นเลยขึ้นไปเลยเจ้าสองคน
ฟ้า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 เดี๋ยว
เอาพักผ่อนก่อนบ่
ฟ้าเอาพักผ่อนวางก่อน
พักผ่อนไปทางข้างกันเนาะ
อ๋อขึ้นเมืองนี้แล้วบัดปีนมามันก็จะอยู่เบื้องครัวเจ้าเองถือแล้วนะไปกราบมอนมันสามเทื่อแล้วก็ปีนหนามาบ่ถือแล้วอยู่เมืองนี้นะแต่ปีนหนามาพี่จะไปอยู่เมืองครัวเลยนี่นั่นแหละคือ
เอาให้ฉัน
ปีนหนามาพี่นะปีนหนามาจะไปอยู่เมืองครัว
เออได้เอามันหอบ
เนี่ยนี่จะขึ้นไปนี่โลดถือแล้วนี่นะ
ถือแล้วถือแล้ว
เออไปกราบมอนนั่นเออไปว่างซะโอ้นี่ไปได้บ่จะบอกอันนี้เอาสั้นมาสั้นมา
เป็นอย่าง
กราบพระควรเออ
ตัวเมื่อกี้อุ้ยพักผ่อนมันง่าย
ทงเงินก็กอไว้หัวเตียง
งามบัดนี้เออ
เออเออเออ
โอเค
ไม่ได้เอาเงินมัน
กระเป๋าเครื่องกลางแล้ว
เอาไว้แล้วเอาไว้แล้ว
ต้องใส่สี่เหลี่ยมแม่
เอาพักผ่อนเอาไว้เอาเตียง
อันนี้มันเรียกมาจาก
ที่ไทยบุยพักผ่อน
โ
อเคได้แล้วเชิญเข้าไปได้
เอา
คนละคนละ
ราคา
เจ้าบ่าวขึ้นก่อนเด้อ
จะว่าคุณก่อน
อ่าหันนั้น
หมอปีนหนาไปคุณเลยไหมกราบหมอเนี่ยจึงปีนมา
โอ้ไม่ใช่กำบอล
เออหมอขึ้นมาก่อนจะกราบขึ้นไปนั่งงามๆเนี่ย
เออต้องแล้วเจ้าสาวขึ้นกัน
เราขึ้นไปปีนหนามากก็ถือเบื้อง
กลับสามบาทบ่
แม่กราบพร้อมกันนั่นแหละเขาตาย
แล้วมันยังเก็บ
เขาต้องมีมูเขามาบอกมาอย่าง
อยากกันยกกลับมาที่เสียง
เออ
พร้อมกันเด้อ
เขาส่งข่าวจะ
มา
ເຮົາເຫັນเจ้าหิวอ่ะ
นอนแต่แรกอย่าลืมกราบหมอนเด้อ พ่อเมีย
นี่หว่า
เออ
เขาอยากได้ยานะพี่ลูก้า
เอาถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเด้อ
มื้อนี้มอบ
ขอขอบใจเด้อเจ้า
เจ้าเจ้า มีหน้าพอกันไหม
เจ้าสาว เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
ค่อยๆเก็บนะ ครับ
เก็บใส่ถุงหั่น
ค่อยๆเก็บเลย
ถุงไทยขึ้นมาหั่นนะ
เดี๋ยวจะให้
อ่า
ผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดยากเฮ็ดหยังกันแหล้วบ่ต้องยากดอกความยากก็เก็บใส่ถุงเดียวกันนั่นแหละ
ญาติกันเป็น
พระเจ้ามาเฮ็ดญาติกันนี่ตำรวจโอ้บ่เคยหลายบ่อนเขาเฮ็ดนั่นน่ะ
ญาติกันเก็บ
ญาติกันผัวเมียไผสิได้หลายกว่ากัน
อ้าวผัวเมียก็ต้องเงินถุงเดียวกัน
สุดท้ายก็
ไปหลายบ่อนเขาเฮ็ดมาเฮ็ดจังซั่นแหละ
ธนาคาร
เก็บแบบงามๆเลยให้เมียจับ
ขึ้นไปได้เลยภูเขารถภูเขาภูเขาก็งามกว่า พระเจ้าที่หัวใจ
พวกเราเห็นเห็นเห็นมานี่มีแต่